สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่ม จะสี่ทุ่มแล้วนะคะ บรรยากาศตอนกลางคืนค่ะ วันนี้ลบยี่สิบนะคะ เย็นมากเลยค่ะทุกคน หนาวมาก จะออกมาดูแสงเหนือค่ะ ไม่เจอเลย